อืม
มาคุณผู้ชมมาดูซิว่า เรื่องราวของความน่ารักของครอบครัวนี้มีมาให้เราได้ดูเรื่อยๆแม่แก้วค่ะ เอาอีกแล้วนะคะ มีเรื่องให้แฟนๆได้ยิ้มกันอีกแล้วค่ะสำหรับแม่ของหนุ่มณเดชน์ของเราเนี่ยนะคะ ล่าสุดก็คืออะไรปกติเนี่ยเวลาสายยงสายยางมันพังใช่ไหมถ้าอย่างเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วก็ซ่อมไม่ได้อะซื้อใหม่แล้วกัน
ค่ะ
แต่แม่แก้วของเราสามารถนะคะ ไปดูกันค่ะว่าสายยางแม่แก้วพังเนี่ยแม่แก้วทำยังไงนะคะ สบายมากๆ แค่สายยางรั่ว ซ่อมเอาเลยก็ได้นะจ๊ะสำหรับแม่แก้วของเราเก่งทุกอย่างจริงๆค่ะ เป็นคุณแม่ตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ แม่ของหนุ่มณเดชน์ของเรานะคะ เจอสายยางรั่ว แม่เนี่ยไม่เปลี่ยนใหม่ไม่ซื้อใหม่นะจ๊ะแม่มีการตัดแล้วมีการปะ แม่มีการซ่อมเองค่ะ
ตัดต่อ
ใช่ <laughs> ตัดต่อ
<chuckles> ตัดต่อเอง
เออคล้ายๆตัดต่อเองนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นอีกวิธีที่ประหยัดเงินในกระเป๋าเลยนะ แคปชั่นบอกสายยางรั่วไม่ตัดทิ้ง แต่ตัดต่อได้ยาวเหมือนเดิม น้ำไหลแรงเหมือนเดิมค่ะ แม่บอกแบบนี้
โอ้โฮยอม
งานนี้แฟนๆกระหน่ำรัวไลค์ค่ะ เป็น super mom นะคะของคุณณเดชน์จริงๆ เห็นคลิปก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่ฉันเนี่ยตอนนี้ณเดชน์มี
อืม
โซเชียลแล้วไงเขาก็เลยมาคอมเมนต์แม่หน่อยนี่แม่ชานฮ่าฮ่าฮ่าแม่ก็ตอบว่าลงทุนเพียง สามสิบ บาทคิครินะคะก็น่าจะใช้ตัวตัวแบบปะปะอะไรเงี้ยตัดปะกันไปนะสายยางก็ใช้ได้เหมือนเดิมแหมคุณแม่สุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ
คือแต่ละโมเมนต์ที่คุณแม่เขาออกมาบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบสอนใจนะบางคนบอก
อืม
โอ้ยเป็นขนาดเนี้ย
อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทิ้ง
อ่าเป็นขนาดเนี้ย
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ดีกว่านะแค่ไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่เขาบอกว่าถ้ามันแก้เองได้มันทำเองได้มัน
ซ่อมเถอะ ซ่อมสิ อะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่จำเป็นต้องทิ้งนอกจากว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรามีเงินมากเงินน้อยแต่มันเป็นการว่าเราเพิ่มขยะให้กับโลกหรือเปล่าเพราะว่า
อืม โอ้ อันนี้สำคัญเนาะ
เพราะมันยังใช้ได้อยู่เหมือนแก้วนงแก้วน้ำอะไรแบบนี้บางคนแบบใช้ทีเดียวแล้วแบบทิ้งไปเลยจริงๆมันก็ยังมาล้างแล้วเราก็ยังใช้ได้หรือเอาไปปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับแก้วพลาสติกนะก็ยังช่วยโลกในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะแบบดูเป็นคนหน้าดุหน้าร้ายเราก็มีความแบบ
อืม <chuckles> แต่เราก็ช่วยโลกนะ
รักโลกเราจะได้ดูซอฟต์ลง
เออ อันนี้ อันเนี้ยจริงๆ แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบเนี้ยมานานมากแล้ว
โอ้ยนี่ไง
ซื้อข้าวเอากล่องของตัวเองไป
อืม อืม
ไปซื้อข้าว
หุยอันเนี้ยต้องยกนิ้วเลยนะ
ที่ร้านข้าว
คนที่ซื้อข้าวเอากล่องไปอ่ะ
ซื้อน้ำ เอาแก้วน้ำของตัวเองไป อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อะไรที่มันช่วย เราช่วยคนละไม้คนละมืออะ มันก็ช่วยโลกได้ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยกัน
อืม
เอาเทคนิคไปใช้กันก็ได้ไม่ห่วงนะคะ
ลองดูลองดูนะมีกระเป๋าอีกสักใบหนึ่งอะไรแบบนี้นะบางคนคิดว่า
อืม อืมอาจจะดูพะรุงพะรังหน่อย
นิดนึงนิดเดียว
เราพะรุงพะรังแต่โลกมันดีอ่ะ
ดีขึ้นบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเดี๋ยวแบบโอ๊ยเดี๋ยวฉันก็ตายแล้วไม่ทันได้อยู่ในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่าค่ะ นึกถึงลูกหลานด้วย
เออ ใช่แต่บางทีมันคือนี่แหละที่ทุกวันนี้มันร้อนมากๆที่เราบ่นกันอยู่เนี่ยก็คือเรื่องพวกนี้นั่นแหละนะคะ
อืม อยู่ๆก็สวยขึ้นมาเนอะ <chuckles>
สวยมากเพราะว่าเพิ่มมงให้ตัวเองหน่อย
เอออยู่ๆอยู่ๆก็สวยขึ้นมาซะงั้น
เออ <laughs> ค่ะ
ค่ะ